อธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ การใช้หมัดนะคะ มีทั้งหมด 4 หมัดนะคะ 1 นะคะ หมัดตรง 2 หมัดตัด 3 หมัดตวัด และ 4 หมัดเสยนะคะอ่ะครูจะสาธิตและอธิบายไปพร้อม ๆ กันนะคะ อันดับแรกเราต้องตั้ง จดมวยก่อนนะคะ จดมวยนะคะ มือซ้ายอยู่ปลายคางนะคะ มือขวาครูนะคะ ยื่นมาข้างหน้านะคะ อยู่ประมาณ คิ้วนะคะ ยื่นมาข้างหน้าหน่อยนะคะ ยืนนะคะ เท้าซ้ายยืนข้างหลังนะคะ เท้าขวายืนข้างหน้านะ เท้าขวายื่นมาข้างหน้านะคะ ถ้ายืนจะเป็นลักษณะนี้นะคะ การ จดมวยนะคะ ต่อไปนะคะหมัดตรง หมัดตรงนะคะหมัดตรงครูก็ ถ้าครูถนัดขวาก่อนนะคะครูถนัดขวามาตรงครูมาตรงแบบนี้นะคะ ขาขวา ขาซ้ายครูยื่นมาข้างหน้านะคะ ขาขวาครูก็ไปข้างหลังนะคะหมัดตรงประมาณนี้เดี๋ยวครูให้ดู เต็มๆ เห็นขาไหมหมัดตรงหมัดตรงแบบนี้นะคะหมัดตรง หมัดตรง แบบนี้นะคะหมัดตรงบิดลำตัวอย่างนี้นะคะหมัดตรง นี่คือหมัดตรงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมัด ตวัดนะคะหมัดตวัดหมัดตวัดหรือ หมัดตัดก่อนอ่ะหมัดตัดนะคะหมัดตัดหมัดตัดก็คือหมัดตัดแบบนี้นะคะ ข้างครูถนัดขวานะคะมาตัดนะคะมาตัดแบบนี้นะคะ วาดแขนเป็นวงครึ่งวงกลม วงนอกจะใช้วงกว้างหน่อยนะคะมาตวัดมาตัดนะคะ อันนี้มาตัด มาตัดนะคะ มาตัด มาตัดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัดเหวี่ยงนะคะ มัดเหวี่ยงก็จะมีเหวี่ยงแคบ แล้วก็เหวี่ยงเป็นวงกว้างอย่างนี้นะคะเหวี่ยงแคบกับเหวี่ยงกว้างนะคะ เรียกว่ามัดตัดนะคะ ส่วนต่อไปมัดตวัดมัดตวัดจะแค่นี้นะคะ มัดตวัดจะสั้นๆ มัดตวัดจะอย่างนี้นะคะ จะ สันมือจะคว่ำลงนะคะ มัดตวัด นี่นะคะ มัดตวัด มัดตวัดจะแค่นี้นะคะ อันนี้เรียกมัดตวัดนะคะ สันมือจะคว่ำลงมัดตวัดนะคะ ต่อไปเป็นมัดเสยมัดเสยนะคะ เราจะตั้งมือท่านี้นะคะ เสยขึ้นมาค่ะ มาเสยนะคะ เสยขึ้นมานะคะ มาเสยนะ เสยขึ้นมา ต่อไปนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ มัดตรง แล้วก็มัดตวัด เอ้ยมัดตัด ต่อไป มัด ตวัด แล้วก็มัดเสยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะประกอบเพลงนะคะ เราจะทำประกอบเพลงนะคะเดี๋ยวครูเปิดเพลงก่อน
หล่อๆมาดแมนแบบนี้ก็บอกอีหยังแน่พี่ ตั้งแต่เห็นเธอก็เพราะเจ็บ
<laughs>
ไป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 